บ้านเล็กในป่าใหญ่ โดยลอร่า อิงกัลล์ ไวล์เดอร์ สุคนธรส แปลเรียบเรียง อ่านโดยแสนหวาน บ้านเล็กในป่าใหญ่ ตอนที่ 9 เข้าเมือง พอหิมะละลายไปหมดแล้ว ก็ถึงฤดูใบไม้ผลิ นกร้องเพลงอยู่ในพุ่มต้นเฮเซล ซึ่งกำลังผลิใบอยู่ตามริมรั้วคดๆ หญ้าขึ้นเขียวอีกแล้ว และในป่ามีดอกไม้บานเต็มไปหมด ดอกบัตเตอร์คัพ ดอกไวโอเลต ดอกไม้เป็นกลวยเล็กๆ และดอกหญ้าที่มีกลีบเป็นแฉกๆเหมือนดาว บานเต็มไปไม่ว่าที่ไหน พออากาศเริ่มอุ่น ลอร่ากับแมรี่ก็ขออนุญาตไปวิ่งเล่นโดยไม่สวมรองเท้า ทีแรกก็ถอดรองเท้าวิ่งได้แต่เพียงรอบๆกองฟาง แล้วก็วิ่งกลับมา แต่วันต่อๆไปก็วิ่งเล่นได้ไกลกว่านั้น ไม่ช้าก็เอารองเท้าทาน้ำมันเก็บเข้าที่ได้เลย ทั้งสองคนวิ่งเท้าเปล่าได้ตลอดทั้งวัน เพราะอากาศไม่หนาว ทุกคืนก่อนเข้านอนจะต้องล้างเท้าให้สะอาด ที่ชายกระโปรง และที่ข้อเท้า เปื้อนมอมแมม เป็นสีน้ำตาลพอๆกับใบหน้าก็มอมเหมือนกัน คนทั้งสองมีบ้านสมมุติอยู่ใต้ต้นโอ๊กใหญ่ที่หน้าบ้าน บ้านของแมรี่อยู่ใต้ต้นของแมรี่ บ้านของลอร่าก็อยู่ใต้ต้นของลอร่า มีหญ้าอันอ่อนนุ่ม แทนพรมสีเขียว ใบไม้สีเขียว เป็นหลังคาบ้าน เมื่อมองลอดหลังคาก็เห็นท้องฟ้าสีน้ำเงินอ่อน พ่อทำชิงช้าด้วยไม้เปลือกแข็งเอาแขวนเข้ากับกิ่งไม้ใหญ่กิ่งเตี้ยที่ใต้ต้นของลอร่า มันจึงเป็นชิงช้าของลอร่า เพราะมันอยู่ที่บ้านของลอร่า แต่เจ้าของก็จะต้องไม่ใจดำ ไม่เห็นแก่ตัว เมื่อแมรี่อยากเล่นเมื่อไรก็เล่นได้ทุกเวลา แมรี่มีจานรองถ้วยชาร้าวๆไว้เล่นใบหนึ่ง ลอร่ามีถ้วยสวยแต่ปากแหว่งใบหนึ่ง ชาลอตและเนตตี้และตุ๊กตาไม้2ตัวที่พ่อเหลาให้อยู่ในบ้านนี้ด้วย ทุกวันทั้งสองพี่น้องจะเอาใบไม้มากลักทำหมวกให้ชาลอตและเนตตี้แล้วเอาใบไม้มาทำกระทง วางไว้บนโต๊ะต่างจานต่างชาม โต๊ะก็คือหินแบนๆเรียบๆแผ่นหนึ่งนั่นเอง ซูกี้และโรซี่แม่วัวทั้งสองตัวนั้นถูกปล่อยให้เที่ยวอยู่ในป่าได้แล้ว เพื่อจะได้ไปกินหญ้าอ่อนตามชายป่าและใบไม้อ่อนก็กำลังหวานอร่อย มีลูกวัวตัวเล็กๆอยู่ที่ลานหน้าคอกสัตว์อีก2ตัว และมีลูกหมูเล็กๆ7ตัว อยู่กับแม่ของมันที่ในเล้า ในที่ที่พ่อหักร้างถางพงไว้ตั้งแต่ปีกลายนั้น พ่อไถดินที่รอบๆตอไม้ แล้วก็ปลูกพืชลงไป ค่ำวันหนึ่งพ่อกลับมาจากทำงาน แล้วก็พูดกับลอร่าว่า ทายสิ วันนี้พ่อไปเห็นอะไรมา ลอร่าทายไม่ถูก เอาละจะบอกให้ พ่อพูด เมื่อเช้านี้ตอนที่พ่อทำงานอยู่ที่ที่ถางเอาไว้ พ่อเงยหน้าขึ้นก็เห็นกวางตัวหนึ่ง ยืนอยู่ที่ชายป่า กวางตัวเมียเสียด้วย หนูคงทายไม่ถูกอีกละ ว่าอะไรอยู่กับกวางตัวนี้ ก็ลูกกวางสิจ๊ะ ลอร่ากับแมรี่ทายพร้อมกับตบมือกันใหญ่ ถูก พ่อบอก ลูกกวางมากับแม่กวาง มันช่างน่ารักดีจริง ขนสีน้ำตาลอ่อน ตาใหญ่สีดำ เท้ามันเล็กนิดเดียว ไม่โตกว่านิ้วหัวแม่มือของพ่อด้วยซ้ำไป แล้วขาก็เล็ก เรียวแบบบาง ปากยื่นออกมาดูนุ่มๆ มันยืนอยู่นั่น มองดูพ่อเบิ่งตาโต ตามันโต สายตามันอ่อนโยน คงสงสัยว่าพ่อนี้เป็นตัวอะไรกันหนอ มันไม่กลัวพ่อเลย พ่อคงไม่ยิงลูกกวางเล็กๆอย่างนั้นหรอกนะจ๊ะ ลอร่าว่า ไม่ยิงหรอก พ่อไม่เคยยิงเลย พ่อตอบ แม่มัน พ่อก็ไม่ยิง แม้แต่พ่อมัน พ่อก็ไม่ยิง พ่อไม่ล่าสัตว์อีกแล้วในตอนนี้ ต้องรอให้เจ้าสัตว์ตัวเล็กๆเหล่านี้ มันโตพอเสียก่อน ถึงจะยิงพ่อยิงแม่ของมันได้ เราจะต้องอดเนื้อสัตว์สดๆไปก่อน รอจนกระทั่งถึงฤดูใบไม้ร่วง พ่อว่า พอพ่อปลูกพืชเสร็จ ทุกคนจะได้เข้าไปในเมืองกับพ่อ ลอร่ากับแมรี่ก็จะได้ไป เพราะโตพอแล้ว ทั้งสองคนตื่นเต้นดีใจกันมาก วันรุ่งขึ้น จึงเล่นไปเที่ยวในเมือง แต่เล่นไม่ได้แนบเนียน เพราะไม่รู้ว่า เมืองนั้นมันเป็นอย่างไร รู้แต่ว่ามีร้านขายของร้านหนึ่ง ที่ในเมือง แต่ก็ยังไม่เคยเห็นห้างร้านกับเขาเลย แม้แต่ครั้งเดียว แทบทุกวัน หลังจากนั้นต่อมา ชาลอตกับเนตตี้ก็มักจะถามว่า ไปในเมืองด้วยคนได้ไหม แต่ลอร่ากับแมรี่จะพูดว่า ไม่ได้หรอกหนู ปีนี้ยังไปไม่ได้ บางที ปีหน้าถ้าทำดีๆ ก็อาจจะได้ไป แล้วคืนวันหนึ่ง พ่อก็พูดว่า พรุ่งนี้เช้าเราเข้าเมืองกันเถอะ คืนวันนั้นเป็นวันกลางๆอาทิตย์ แต่แม่ก็อาบน้ำให้ลอร่ากับแมรี่เสียหมดจด แล้วทำผมให้ แม่แบ่งผมยาวของลูกเป็นกระจุกเล็กๆ เอาหวีชุบน้ำ หวีทีละตอนให้ผมเปียก แล้วเอาพันเข้ากับเศษผ้าให้แน่น ผูกเป็นปมเล็กๆ ขอดๆ ไว้ทั่วศีรษะ เวลานอนพลิกไปทางไหน ขอดผมเหล่านี้ก็กดศีรษะกับหมอนจนเจ็บเท้า ผมจะหยิกสวย สองคนตื่นเต้นจนนอนไม่หลับ แม่นั่งอยู่ข้างตะกร้าเข็มชุนผ้าอีกตามเคย แม่มีธุระยุ่ง ต้องจัดทำให้เรียบร้อยแต่ในคืนนี้ พรุ่งนี้จะได้มีเวลาทำอาหารเช้าให้เสร็จเร็วๆ แม่หยิบเอาถุงเท้าอย่างดี เสื้อชั้นใน และเสื้อกระโปรงของลูกๆ เสื้อเชิ้ตอย่างดีของพ่อ และเสื้อผ้าฝ้ายสีน้ำตาลแก่ของแม่เอง ตัวที่มีลายดอกไม้สีอ่อนๆ เอามาวางเตรียมไว้ให้พร้อมเสร็จ กลางวันยาวกว่ากลางคืนแล้ว ในตอนเช้า ยังไม่ทันรับประทานอาหารเช้าเสร็จ แม่ก็ดับตะเกียงได้ เช้าวันนั้น อากาศโปร่งใส เป็นวันที่แสนสบายในฤดูใบไม้ผลิ แม่เร่งให้ลอร่ากับแมรี่รับประทานอาหารเช้า แล้วแม่ก็ล้างชามอย่างรวดเร็ว สองคนพี่น้องสวมถุงเท้ายาวใส่รองเท้า ขณะที่แม่เก็บที่นอน แล้วแม่จึงมาช่วยใส่เสื้อตัวที่สวยที่สุดให้ เสื้อของแมรี่เป็นผ้าสีฟ้าอ่อน ของลอร่าสีแดงแก่ แมรี่ใส่กระดุมทางข้างหลังให้ลอร่า แล้วแม่ใส่กระดุมให้แมรี่ แม่แก้เศษผ้าออกจากผม แล้วก็หวีให้เป็นหลอดยาวๆ ห้อยลงมาประบ่า แม่หวีรวดเดียว กระตุกผมเสียจนเจ็บ ผมของแมรี่สีทองสวยงาม แต่ผมของลอร่าสีน้ำตาลเหมือนขี้ผงดูสกปรก พอทำผมหลอดเสร็จ แม่ก็สวมหมวกให้ ผูกริบบิ้นให้ที่ใต้คาง แม่เอาเข็มกลัดทอง กลัดที่คอปกเสื้อของแม่เอง แล้วพอแม่สวมหมวกของแม่เสร็จ พ่อก็ขับรถมาถึงประตู พ่อแปรงขนม้าเสียจนเป็นเงามันปรับ แล้วกวาดกระบะรถเสียสะอาด เอาผ้าห่มนอน ปูบนที่นั่งในกระบะรถ แม่อุ้มน้องแครี่ ไปนั่งคู่กับพ่อบนที่นั่งหน้ารถ ลอร่ากับแมรี่ นั่งบนแผ่นไม้กระดานที่เอามาพาด และผูกไว้แน่นหนากับกระบะรถหลังที่นั่งข้างหน้า ทุกคนสนุกสบายมาก ที่ได้นั่งรถม้าผ่านเข้าไปในป่า ในฤดูใบไม้ผลิเช่นนี้แครี่หัวเราะเอิกเอิกขย่มตัวใหญ่ แม่นั่งยิ้ม พ่อผิวปากไปพลาง มือก็ขับรถม้า แสงแดดสว่างและอบอุ่น กลิ่นหอมอ่อนๆ กระจายออกมาจากป่า ซึ่งต้นไม้ผลิใบใหม่ๆ กระต่ายหลายตัวออกมายืนอยู่กลางทางเกวียนเบื้องหน้า ยกเท้าหน้าขึ้นทำจมูกฟุตฟิต แสงแดดส่องต้องใบหูของมัน ซึ่งมันทำให้ตั้งชัน แล้วมันก็กระโดดหนีไป เห็นแต่หางแวบเดียว ลอร่ากับแมรี่เห็นกวางถึงสองหน มันมองดูเด็กๆ ด้วยตาโตสีดำ มันแอบอยู่ในเงาต้นไม้ ในระยะทางอีก7 ไมล์กว่าจะถึงตัวเมือง เมืองนี้ชื่อเมืองเปปิน ตั้งอยู่บนฝั่งทะเลสาบเปปินเป็นเวลาอีกนาน ลอร่าจึงได้เห็นน้ำทะเลสีน้ำเงิน ตามซอกต้นไม้ ทางเกวียนแข็งๆ กลายเป็นทรายนุ่มๆไปแล้ว ล้อรถจมทรายลงไปลึก ม้าต้องออกแรงจนเหงื่อตก พ่อต้องหยุดรถบ่อยๆ ให้ม้าพักผ่อนครั้งละ 2-3 นาที แล้วรถก็ออกจากป่า ลอร่ามองแลเห็นทะเลสาบสีน้ำเงิน เหมือนสีท้องฟ้า แต่มันก็กว้างสุดสายตา ไกลเท่าที่สายตามองแลเห็นนั้น ว่างเปล่า นอกจากพื้นน้ำสีน้ำเงินเรียบแบน ไกลออกไป ฟ้ากับน้ำก็จดกัน เห็นเป็นเส้นสีน้ำเงินแก่หน่อย ท้องฟ้าอยู่เหนือศีรษะ ลอร่าไม่เคยรู้เลยว่า ฟ้ามันกว้างขวางใหญ่ไพศาลถึงเพียงนี้ มีที่กว้าง เวิ้งว้าง ว่างเปล่าอยู่รอบตัว จนรู้สึกว่าตัวของตัวเล็กนิดเดียว รู้สึกกลัว แต่อุ่นใจที่พ่อและแม่อยู่ที่นั่นด้วย ทันใดนั้น แดดก็ร้อนจัด พระอาทิตย์ ลอยเคว้งคว้างอยู่ในท้องฟ้าที่ว่างเปล่าเวิ้งว้าง ป่าที่เยือกเย็นอยู่ด้านหลัง ไกลออกไปจากขอบทะเล แม้แต่ป่าใหญ่ก็ดูเล็กนิดเดียวเมื่อเทียบกับท้องฟ้าที่เวิ้งว้างอย่างนี้ พ่อหยุดม้า หันหน้ามาทางเบื้องหลัง เอาแส้ม้าชี้ตรงไปข้างหน้าแล้วบอกว่า นั่นยังไงล่ะ ลอร่ากับแมรี่ นั่นแหละเมืองเปปินละ ลอร่ายืนขึ้นบนแผ่นไม้กระดานรองนั่ง เพราะอยากจะเห็นตัวเมือง พ่อช่วยดึงแขนไว้กันตก พอมองเห็น ลอร่าแทบจะไม่หายใจ ลอร่าเข้าใจแล้วว่าทำไมยังกี้ดูเดิลจึงมองไม่เห็นตัวเมือง ก็เพราะเมืองมันมีบ้านมากมายเต็มไปหมดอย่างนี้เอง ตรงชายทะเลสาบ มีเรือนไม้หลังมหึมา นั่นคือร้านขายของ พ่อเป็นคนบอกว่า ร้านนี้ไม่ได้สร้างด้วยไม้ซุงทั้งต้น แต่สร้างด้วยไม้กระดานเป็นแผ่นบางๆ ตีทับแนวไปตามยาว หลังร้านมีที่ที่เขาหักร้างถางพงไว้ กว้างใหญ่กว่าที่พ่อบุกเบิกไว้เป็นอันมาก ในระหว่างตอไม้ที่โค่นไว้ มีบ้านมากมายหลายหลัง ลอร่านับไม่ถ้วน บ้านเหล่านี้ไม่ได้สร้างด้วยซุงอย่างบ้านของลอร่า แต่สร้างด้วยไม้กระดาน เหมือนกับร้านขายของ ลอร่าไม่เคยคิดเลยว่าจะมีบ้านมากมายก่ายกองอย่างนี้ และปลูกติดๆกันเสียด้วย แต่แน่ละมันต้องเล็กกว่าร้านขายของ บ้านหลังหนึ่งทำด้วยไม้กระดานใหม่เอี่ยม ยังไม่เก่าพอที่จะกลายเป็นสีเทา จึงเป็นสีเหลือง เพราะไม้นั้นเขาเลื่อยเอามาใหม่ๆ ผู้คนมากมายอาศัยอยู่ในบ้านเหล่านี้ ควันไฟ พุ่งออกมาจากปล่องไฟในบ้าน แม้นว่าวันนี้ไม่ใช่วันจันทร์ แต่ผู้หญิงบางคนก็เอาผ้ามาตากไว้บนพุ่มไม้ และต่อไม้ข้างๆบ้านของตน เด็กๆหลายคน ทั้งหญิงและชาย เล่นกันอยู่กลางแดด ในที่แจ้งระหว่างร้านขายของกับบ้านคน เขากระโดดจากตอไม้ต้นหนึ่ง ไปยังอีกต้นหนึ่ง ร้องตะโกนกันเอะอะ นี่ยังไงล่ะเมืองเปปิน พ่อบอก ลอร่าได้แต่พยักหน้าแล้วก็จ้อง จ้อง พูดไม่ออกจนคำเดียว ครู่หนึ่งจึงนั่งลงตามเดิม แล้วม้าก็ออกเดินต่อไปอีก พ่อจอดรถลงที่ฝั่งทะเลสาบ ปลดม้าออก แล้วผูกม้าไว้ข้างๆกระบะรถ แล้วก็จูงลอร่ากับแมรี่ออกเดิน แม่อุ้มน้องแครี่ตามมาข้างหลัง ต้องเดินบุกทรายมาไกล จึงถึงร้านขายของ ทรายร้อนๆท่วมเท้าของลอร่า มีเฉลียงยกพื้นกว้างๆที่หน้าร้าน ตรงปลายด้านหนึ่ง มีบันไดสำหรับก้าวขึ้นไปให้พ้นทราย ลอร่าใจเต้นเร็ว จนขึ้นบันไดไม่ไหว ตัวสั่นไปหมด นี่เป็นร้านที่พ่อเอาเฟอร์มาแลกของ พ่อพาเข้าไปข้างในร้าน เจ้าของร้านจำพ่อได้ก็เดินออกมาจากโต๊ะที่ขายของ มาพูดกับพ่อและแม่ แล้วลอร่ากับแมรี่ก็ต้องแสดงกริยาอันดีงาม แมรี่พูดว่า สวัสดีค่ะ แต่ลอร่าพูดไม่ออก คนขายของพูดกับพ่อและแม่ว่า คุณมีลูกสาวสวยจริง แล้วก็ชมผมหลอดสีทองของแมรี่ แต่เขาไม่พูดถึงลอร่าเลย ไม่ชมผมหลอดด้วย เพราะมันสีน้ำตาลน่าเกลียด ในร้านมีของน่าดูเต็มไปหมด ข้างหนึ่งมีชั้นวางผ้าดอกผ้าฝ้าย มีสีชมพูสวยๆ สีฟ้า สีแดง สีน้ำตาล และสีม่วง บนพื้นกระดานข้างๆโต๊ะขายของ ตั้งถังใส่ตะปู เป็นถังๆ ถังลูกปืน และยังมีถังไม้ใบใหญ่ ใส่ลูกกวาดเต็ม มีเกลือเป็นกระสอบกระสอบ มีน้ำตาลทรายขาว เป็นกระสอบกระสอบเหมือนกัน ตรงกลางร้าน มีไถทำด้วยไม้ มันเป็นเงา มีผานมันเป็นเงาวับเหมือนกัน แล้วก็มีขวานเหล็ก หัวไม้ค้อน เลื่อย และมีดชนิดต่างๆ มีดสำหรับล่าสัตว์ มีดสำหรับแล่หนังสัตว์ มีดหมู มีดพับ มีรองเท้าบูทคู่ใหญ่ คู่เล็ก รองเท้าผู้หญิงทั้งของเด็กและของผู้ใหญ่ ลอร่า รู้สึกว่า ถ้าจะดูทั้งอาทิตย์ก็คงดูของไม่ทั่วร้าน ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า ในโลกเรานี้ ช่างมีของมากมายก่ายกองอะไรอย่างนี้ พ่อกับแม่ แลกเปลี่ยนซื้อขายกันอยู่นาน คนขายของหยิบผ้าลงมาเป็นหลายม้วน มาคลี่ให้แม่ลูบคลำ และดูราคา ลอร่ากับแมรี่ดูได้แต่แตะต้องไม่ได้ ม้วนใหม่ยิ่งสวยกว่าเก่า ทั้งดอกทั้งสี และมีมากมายจนลานตา ลอร่าไม่รู้ว่าแม่จะเลือกได้อย่างไรถูก แม่เลือกผ้าฝ้ายได้2 ชิ้น เพื่อจะทำเสื้อเชิ้ตให้พ่อ และซื้อผ้าเสิร์ตหยาบๆสีน้ำตาลมาทำเสื้อจัมเปอร์ ให้พ่ออีกตัวหนึ่ง แล้วก็ซื้อผ้าขาว มาทำผ้าปูที่นอนและเสื้อชั้นใน พ่อซื้อผ้าฝ้ายผืนเดียวจะมาทำผ้าผูกเอวกันเปื้อนให้แม่ แม่ร้อง โอ๊ยอย่าเลยค่ะชา ไม่จำเป็นหรอก ไม่ต้องก็ได้ แต่พ่อหัวเราะแล้วก็บอกว่า แม่ต้องเลือกให้ถูกใจ มิฉะนั้นพ่อจะซื้อผ้าสีแดงเหมือนไก่งวง มีลายใหญ่ๆสีเหลืองให้แม่ แม่ยิ้มจนหน้าแดง แล้วเลือกเอาสีน้ำตาลอ่อน เหมือนสีลูกกวาง มีลายดอกกุหลาบตูมติดใบ แล้วพ่อก็ซื้อสายดึงกางเกงคู่หนึ่ง ซื้อยาเส้นมาสูบ แม่ซื้อใบชา1 ปอนด์ ซื้อน้ำตาลทรายห่อเล็กๆมาห่อหนึ่ง เอามาเก็บไว้ เผื่อเวลามีแขกมีเหรื่อมาหา น้ำตาลทรายนี้สีน้ำตาลอ่อน สีไม่แก่คร่ำ เหมือนน้ำตาลปึก ที่แม่ใช้อยู่ประจำอยู่ทุกวัน เมื่อซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเสร็จแล้ว คนขายของก็ให้ขนมหวานแก่แมรี่และลอร่าคนละก้อน ทั้งสองคนประหลาดใจและดีใจมาก จนยืนตะลึงจ้องดูขนมตาค้าง แมรี่นึกขึ้นได้พูดว่าขอบคุณค่ะ ลอร่าพูดไม่ออก ทุกคนก็คอยฟัง แต่เสียงก็ไม่ดังออกมา จนแม่ถามว่า ลอร่าจะพูดว่าอย่างไรแล้วลูก ลอร่าจึงอ้าปากขึ้น ตะกุกตะกัก กระซิบว่า ขอบคุณ หลังจากนั้นก็พากันออกมาจากร้าน ขนมหวาน2 อันนี้ สีขาว แบนๆบางๆ เป็นรูปหัวใจ มีตัวหนังสือสีแดงเขียนอยู่บนนั้น แม่อ่านให้ฟัง ของแมรี่มีข้อความว่า ดอกกุหลาบสีแดง ดอกไวโอเลตสีฟ้า น้ำตาลมีรสหวาน เธอเองก็หวานชื่น ของลอร่ามีข้อความแต่เพียงว่า ขนมหวานสำหรับคนที่หวานชื่น ขนมสองอันนี้ขนาดเดียวกัน แต่ตัวหนังสือของลอร่าใหญ่กว่าของแมรี่ ทุกคนเดินบุกทรายกลับไปที่รถ ซึ่งจอดอยู่ริมทะเลสาบ พ่อเอาอาหารออกมาให้ม้า ที่ในกระบะรถมีข้าวโอ๊ต พ่อเอามาให้ม้ากินตอนกลางวัน แม่ก็เปิดหีบอาหารปิกนิกขึ้น ทุกคนไปนั่งลงบนทรายอุ่นๆข้างรถ รับประทานขนมปังทาเนย และเนยแข็ง ไข่ต้มแข็ง และขนมกรอบหวานๆ ลูกคลื่นของทะเลสาบเปปิน ม้วนตัวขึ้นมาบนฝั่งจนถึงเท้า แล้วก็เลื่อนกลับลงไป ทำเสียงซ่าๆ เบาๆ พอรับประทานอาหารกลางวันเสร็จ พ่อกลับไปที่ร้านไปคุยกับผู้ชายคนอื่นๆอีกครู่หนึ่ง แม่นั่งอุ้มน้องแครี่อยู่เงียบๆ จนกระทั่งแครี่หลับไป แต่ลอร่าและแมรี่วิ่งอยู่ตามชายหาด เก็บกรวดสีต่างๆ ที่คลื่นสาดซัดไปมาจนกระทั่งเกลี้ยงกลม ที่ในป่าใหญ่ไม่มีกรวดเช่นนี้เลย พอแลเห็นเม็ดไหนสวย ลอร่าก็เก็บใส่กระเป๋าเสื้อ กรวดมีมากเกินไป แต่ละเม็ดสวยกว่าเม็ดเก่าทุกที จึงเก็บเสียจนล้นกระเป๋า แล้วพ่อก็ออกมาร้องเรียก สองคนจึงวิ่งกลับมาที่รถ ม้าก็เทียมรถเสร็จ ถึงเวลาจะกลับบ้านแล้ว ลอร่ามีความสุขมาก เมื่อวิ่งบุกทรายมาหาพ่อ มีกรวดสวยๆอยู่เต็มกระเป๋า พอพ่ออุ้มเบี่ยงตัวขึ้นไปบนกระบะรถ เรื่องร้ายก็เกิดขึ้น กรวดหนักๆทำให้กระเป๋าขาดลุ่ยออกมา กรวดหล่นดังกลาว กลิ้งอยู่ในกระบะรถ ลอร่าร้องไห้แง เพราะทำเสื้อตัวสวยที่สุดขาด แม่ส่งแครี่ให้พ่ออุ้ม แล้วรีบมาดูเสื้อตรงที่ขาด แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไร หยุดร้องไห้เถอะลอร่า แม่ว่าแม่ซ่อมเสียใหม่ได้ แม่ให้ลอร่าดูว่าเสื้อไม่ได้ขาดสักหน่อย กระเป๋าก็ไม่ขาด กระเป๋านั้นเป็นถุงเล็กๆ แม่เย็บติดเข้ากับตะเข็บกระโปรง เอาห้อยไว้ข้างในกระโปรง ตะเข็บปริไปหน่อย แม่เย็บกระเป๋าติดเข้าไปใหม่ก็ได้ ให้ดีเท่ากับของใหม่ เก็บกรวดสวยนั่นขึ้นเสียลอร่า แม่ว่า แล้วทีหลังอย่าโลภมากอย่างนี้ ดังนั้น ลอร่าจึงเก็บกรวดขึ้นใส่กระเป๋า แล้วเอาวางไว้บนตัก ลอร่าไม่เดือดร้อนนัก เมื่อพ่อหัวเราะเยาะว่าเป็นเด็กโลภมาก ขนจนขนไม่ไหว เรื่องอย่างนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับแมรี่เลย แมรี่เป็นเด็กดีมาก รู้จักรักษาเสื้อผ้าให้สะอาดหมดจดเรียบร้อย และระมัดระวังเรื่องกิริยามารยาทดี แมรี่มีผมหลอดสีทองสะสวยมาก ขนมหวานรูปหัวใจของแมรี่ ก็มีคำโคลงอยู่บนนั้น แมรี่นั้นสวยอ่อนหวาน เสื้อผ้าไม่ยับยุยี่ แต่สะอาดหมดจด นั่งเรียบร้อยอยู่บนแผ่นกระดานข้างๆลอร่า ลอร่ารู้สึกว่า ช่างไม่ยุติธรรมเสียเลย แต่วันนี้สนุกเหลือเกิน สนุกที่สุดในชีวิต ลอร่าคิดถึงทะเลสาบและเมืองที่ได้เห็นมา ร้านใหญ่มีของหลายอย่างเต็มร้าน ลอร่านั่งประคองถุงกรวดอย่างระมัดระวัง ขนมรูปหัวใจนั้นก็เอาผ้าเช็ดหน้าห่อไว้เรียบร้อย เมื่อถึงบ้านแล้วก็จะเอาไปเก็บไว้ มันสวยเกินกว่าจะรับประทานเข้าไปได้ รถม้าหรือเกวียนเล่มนี้แล่นกระดอนมาตามทางที่เข้ามาในป่าใหญ่ พระอาทิตย์ตกดินแล้ว ป่ามืดลงทุกที ก่อนที่แสงแดดเวลาโพล้เพล้จะลับไป พระจันทร์ก็โผล่ขึ้นมาก่อน ทุกคนก็ปลอดภัย เพราะพ่อมีปืนมาด้วย แสงแดดอ่อนๆ ทอลอดยอดไม้ลงมา ทำให้เห็นแสงสว่าง และเงาเป็นหย่อมๆ บนถนนเบื้องหน้า เสียงรองเท้าม้า ดังกุบกับ กุบกับ เพราะน่าสนุกฟังเพลินดี ลอร่าและแมรี่ไม่ได้พูดจาว่าอะไรอีกเลย เพราะเพลียเต็มที่ แม่อุ้มน้องแครี่นั่งมาเงียบๆ น้องแครี่หลับแล้ว พ่อร้องเพลงเบาๆว่า แม้จะท่องเที่ยว ไปในปราสาทราชวัง มีแต่ความสุขสบาย แต่ที่ไหนก็สู้บ้านของเรา ที่กระจอกงอกง่อยไม่ได้